สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่ชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดีครับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้มาในงานประชุมวิชาการในหัวข้อเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศแห่งชาติประจำปี 2557 นะครับหรือ GEOINFOTECH 2014 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมภาพรวมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจับมือกับกรมแผนที่ทหาร สมาคมสำรวจข้อมูลระยะไกล และสารสนเทศภูมิศาสตร์แห่งประเทศไทย สมาคมการแผนที่แห่งประเทศไทย และอีกหลากหลายสมาคมที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ รวมไปถึงสมาคมระบบขนส่งและจราจรอัจฉริยะไทย จัดการประชุมวิชาการเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศแห่งชาติประจำปี 2557 หรือ GEOINFOTECH 2014 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โดยได้รับเกียรติจากคุณสวนีมุกสีแดง ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ
สทพ มีภารกิจบทบาทสำคัญและก็โดดเด่น ในการให้การบริการข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจทรัพยากร เป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมพัฒนา และสนับสนุนการนำเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ แก่หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในสาขาต่างๆ และนำไปต่อยอด ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาประเทศ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทางด้านนี้อย่างเต็มที่และต่อเนื่อง เพื่อนำพาประเทศให้ก้าวหน้าและมีบทบาทในเวทีโลกต่อไป
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ คือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะวันนี้เราจะมาดูว่าบูธนี้มีอะไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมยุทธยาบุญเมืองแสนนะครับ เจ้าหน้าที่จากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
ครับ
ในส่วนของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ออกมาจัดนิทรรศการร่วมกับ จิตด้าในงานของ Geo Biotech นะครับ ในเรื่อง จุดประสงค์หลักของการจัดงานก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงาน และการเป็นการเผยแพร่ความรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเตือนภัยนะครับให้กับประชาชน ในงานได้รับทราบข้อมูลถึงเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศไทยของเรานะครับ ในอนาคตหรือว่าการคาดหวังว่าศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะครับ คือจะเป็นหน่วยงานนะครับหลักของประเทศไทยเราในการเตือนภัยนะครับ รวมไปถึงการรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐนะครับ ภาคเอกชนหรือว่าภายในประเทศนอกประเทศเนี่ยรวบรวมเพื่อแจ้งเตือนภัยประชาชนนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของภัยพิบัตินะครับ
ครับผม
การทำงานของศูนย์เตือนภัยเราจะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือการรวบรวมข้อมูลนะครับก็คือเป็น Input สำหรับ การรับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากภาครัฐ ภาคประชาชนที่เป็นเครือข่ายของศูนย์เตือนภัยนะครับ จากหน่วยงานทั้งในประเทศหรือว่าภายนอกประเทศอย่างเงี้ยรวบรวมข้อมูลเพื่อทำการประมวลผลหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ ผู้ชำนาญการพิเศษทางด้านภัยพิบัติพวกนี้จะมา ทำการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการกระจายข้อมูลนะครับการกระจายข้อมูลของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเราใช้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่ง SMS เข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ ในสภาวะที่เกิดวิกฤตเราก็สามารถจะตัด ให้ทีวีแต่ละช่องเนี่ยโทรทัศน์องค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยสามารถถ่ายทอดข้อมูลสดๆณตอนนั้นได้เลยโดยททบ 5เนี่ยเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสดนะครับรวมไปถึงการส่งแฟกซ์ SMS ไปยังหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวข้องรวมไปถึง หอเตือนภัยนะครับเราได้ติดตั้งระบบเตือนภัยไว้ในแต่ละจังหวัดเกือบทุกจังหวัดแล้ว เพื่อในการแจ้งเตือนภัย ได้ทันท่วงทีทันเวลานะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกจุดหนึ่งครับก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาตินะวันนี้เรามาดูว่าในบูธนี้มีอะไรน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับชมสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมนายวรวุฒิไพศาลภูมิเศรษฐ์นะครับก็เป็นนักวิชาการสถิตินะครับ
อืม
วันนี้ในส่วนของบูธเราเองเนี่ย
ครับ
ก็นำเสนอในส่วนของการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบภูมิสารสนเทศสถิติ แล้วก็การจัดทำแผนที่ดิจิตอลนะครับ
อืมครับผมหน้าที่หลักๆของหน่วยงานเรานี่คืออะไรครับผม
ความจริงหน้าที่หลักของเราเนี่ยคือเป็นเรื่องของการจัดทำข้อมูลสถิตินะครับเป็นในส่วนของข้อมูลพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของเราเองเนี่ยเป็นในเรื่องของการให้บริการ
ครับผม
ในเรื่องของข้อมูล ซึ่งนอกจากข้อมูลที่เราให้จะเป็นในรูปของ ข้อมูลสถิติ ในรูปของตารางเรื่องของกราฟหรือแผนภูมิแล้วเนี่ยเรามีการนำเสนอในส่วนของเป็นภูมิสารสนเทศเข้ามาด้วย
อืม
นะครับเพราะว่าการนำเสนอในรูปแบบภูมิสารสนเทศเนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพ
อืม
ของข้อมูลว่า ตำแหน่งของข้อมูลอยู่บริเวณไหน แล้วข้อมูลในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เราสามารถทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยเห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอในลักษณะของภูมิสารสนเทศสถิติ
อืม อืม
ซึ่งเราใช้เป็นชื่อเรียกของเรานะฮะ
นะครับและนี่คืออีกบูธหนึ่งของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าบูธนี้มีอะไรน่าสนใจนะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมปริทัศน์เจริญสิทธิ์นะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในสังกัดของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับในส่วนของ บูธของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับวันนี้ก็จะนำตัวระบบฐานข้อมูล ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับในส่วนของ ฐานข้อมูลทางด้านกายภาพชีวภาพนะครับในรูปของข้อมูลเชิงพรรณนาแล้วก็ข้อมูลภูมิสารสนเทศซึ่งเอามาจัดทำรวบรวมไว้บน เว็บ map service นะครับหรือแผนที่ออนไลน์นะครับก็คือเป็นข้อมูลภูมิสารสนเทศนะครับที่เรามีหน่วยสำรวจในพื้นที่นะครับไปทำการสำรวจมาแล้วนะครับแล้วก็เอามารวบรวมแล้วก็จัดทำในรูปแบบของการนำเสนอออกมาสู่สาธารณะนะครับนอกจากนี้เรายังมี mobile application นะครับสามารถ search ได้จาก iOS และก็ Android นะครับใช้ชื่อ DMCR นะครับก็จะเข้าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเข้าสู่ตัวแอปพลิเคชันต่างๆของกรมนะครับ
ในช่วงบ่ายมีการประชุมในหัวข้อ เทคโนโลยีอวกาศเพื่อความยิ่งใหญ่ในอาเซียน ณ ศูนย์ประชุมห้องวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการ โดยนักวิชาการและผู้มีความรู้ในวงการเทคโนโลยีด้านอวกาศ ได้พูดถึงมุมมองของการขับเคลื่อนหรือการพัฒนาเทคโนโลยีทางอวกาศในไทย ที่พร้อมจะออกไปแข่งขันในระดับสากล และต้อนรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้าอีกด้วย
ทาง UN ได้คาดการไว้แล้วว่าในอีก 10 ปีเนี่ยประชากรโลกจะเพิ่มอีก 2,000 ล้านคนครับ นั่นหมายความว่าอาหารจะน้อยลง พื้นที่เพาะปลูกจะน้อยลง เพราะคนจะเข้าไปแย่งอยู่ครับ นะฮะ ก็มาได้คิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้10 ประเทศของเราเนี่ย มันจะต้องเป็นแหล่งผลิตอาหาร แต่ไม่ใช่ แหล่งผลิตพวกผลิตผลการเกษตรอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วไปทำแปรรูปเป็นอาหารต่างๆ นั้นเราน่าจะรวยมหาศาลถูกไหมครับ เพราะว่า ถ้าเผื่อว่าเราคนมนุษย์ไม่ได้กินอาหารสัก7 วันนี้ตายแล้วครับแต่ขาดน้ำมันนี่ไม่ตาย นะฮะเพราะนั้นก็ คิดกันว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยความเป็นผู้นำในอาเซียนเนี่ยก็จะทำให้มีเหมือนเราพูดง่ายๆมีสมุนครับที่จะมาร่วมกับเรา นะครับ ก็เลยตั้งโครงการในจิสตากันขึ้นมาว่า เราน่าจะทำอาเซียน map อาเซียน map หมายความเป็นผืนเดียว นะครับ ใช้แผนที่ผืนเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นประเทศต่างๆเนี่ยก็สามารถจะเอาข้อมูลเนี่ยมาไว้บนแผนที่ตัวนี้แทนที่จะไปไว้บน Google นะเพราะ Google เองเขาไม่ได้มาสนใจเรื่องอัปเดตข้อมูลครับ ที่สำคัญที่สุดการใช้แผนที่วันนี้คือข้อมูลล่าสุดทันสมัยที่สุด เพราะขณะนี้โปรเจกต์ต่างๆที่ทำในอาเซียนไม่ว่าจะเป็น East West East West Corridor หรือ North South Corridor เนี่ย
ครับ
เป็นปัญหาที่แผนที่ไม่ทันสมัย นะครับ เพราะฉะนั้นสร้างไปก็ไม่รู้ว่ามันผ่านป่าผ่านเขาอะไรตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับนั้นถ้าเผื่อว่าประเทศไทยเองโดยจิสด้าเนี่ยเราเอื้ออำนวยความสะดวกให้เขาเนี่ยก็แน่นอนเราก็มีพันธมิตรที่ใกล้ชิด อันนี้ก็มีโครงการจะทำเป็นอาเซียนแมปขึ้นมา เพื่อให้ ประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ ซึ่งระดับสากลเนี่ยต้องยอมรับว่าเรามีความขีดความสามารถเหมือนกับที่ต่างประเทศมี นะครับ เพราะว่าดาวเทียมเราก็สร้างโดยบริษัทฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเทคโนโลยีก็ล่าสุดของตัวดาวเทียมแล้ว สิ่งที่มันขาดนะครับ เพราะดาวเทียมมันคืออุปกรณ์ที่ไปถ่ายมาจากอวกาศ ก็แค่นั้น แต่มันไม่รู้จะไปใช้อะไรข้อมูลไม่รู้เลยไปใช้อะไรก็ได้แค่เป็นภาพ
ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะต้องทำคือพัฒนาแอปพลิเคชัน นะซึ่งประเทศไทยเนี่ยควรจะพัฒนาในเรื่องการนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ด้านการเกษตรเยอะๆ
ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอยู่ในเสาของสังคมและวัฒนธรรมเรามี3เสาท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยในปี58เราจะย้ายจากเสาทางด้าน <coughs> วัฒนธรรม สังคมและวัฒนธรรมเนี่ยไปอยู่เสาเศรษฐกิจ AEC คือเขามองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เหมือนยาดำที่จะต้องไปซึมซับไปสนับสนุนไปอะไรในเรื่องเศรษฐกิจทั้งหลาย แต่ก่อนหน้านี้ที่เขามองว่าอยู่ในเรื่องของ สังคมและวัฒนธรรมเนี่ยเขามองในเชิงของการพัฒนาคน นะครับโครงสร้างพื้นฐาน แต่นี้ถ้าเกิดว่าอาเซียนจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเนี่ยแล้วเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อจะไปมีอำนาจในการต่อรองทั้งหลายเนี่ยมันต้องใช้เรื่องเศรษฐกิจเป็นตัวนำนะครับ นั้นในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้จบแค่งานวิจัยนะครับมันจะต้องออกไปพยายามสู่เชิงพาณิชย์ให้เกิดผลแล้วก็เอาเงินนั้นกลับมาพัฒนาการวิจัยต่อนะครับ
ครับวันนี้ก็อัดแน่นไปด้วยสาระความรู้จากบรรดาเหล่านักวิชาการที่มาร่วมงานครั้งนี้ครับผมวันนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศที่จะก้าวไกลไปสู่ระดับสากลนะครับเพื่อต้อนรับสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีหน้านี้เองครับผมวันนี้ครับผมแบงค์ชนันทรขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ